สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson BREAKOut เป็นรถปี 2021 เลยค่ะลูกค้า สีพิเศษนะคะ เป็นสีเขียวมีชื่อสี Snake Venom ค่ะสำหรับเลขไมล์ของคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 16,998 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson BREAKOut ปี 2021 คันนี้นะคะ สเปคของเขาเป็นสเปค MLY ค่ะ ตัวประกอบไทยนะคะ คันนี้เป็นรถที่ผลิตเดือน 2 ปี 2021 นะคะ โมเดลก็คือ FXBRS นะคะ ก็คือ BREAKOut ค่ะ Factory HDMC Thailand Limited ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee X 114 CUBIC 1868 CC ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ พิเศษที่ชุดสีค่ะลูกค้า สีนะคะเป็นสีพิเศษจากโรงงานค่ะ จะเป็นสีเขียวเหลือบน้ำเงินแบบนี้กลางถังน้ำมันนะคะ จะเป็นเครื่องหมายเลข1แบบนี้เลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์นะคะของ Harley Davidson เลยนะคะ ด้านข้างถังน้ำมันค่ะ ก็จะเป็นนี้ค่ะ Harley Davidson Custom Paint นะคะ ส่วนบังโคลนหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นสีเหลือบแบบนี้เลย เป็นสีที่หายากมากๆเลยนะคะ เป็นชุดสีพิเศษนะคะ มีชื่อสีว่า Snake Venom นะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้นะคะท่อลั่นๆค่ะ เป็นของ Bassani นะคะ กล้องเป็น Arlen Ness ค่ะ จะมีโลโก้ Arlen Ness นะคะ อยู่ทั้งสองด้านเลย คันนี้จูนกล่อง Screaming Eagle นะคะ พักเท้าค่ะเป็นของ HD คันเบรกเป็นของ HD นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นใส่โม่มาด้วยนะคะสำหรับชิวหน้าค่ะ เป็นชิวหน้าสูง 12 นิ้วนะคะ ไฟเลี้ยวหน้า LED ค่ะ หล่อเลยนะคะ สีสวยมากค่ะ สีพิเศษมากนะคะ เพิ่งเคยได้มาคันแรกเลยสำหรับสีนี้นะคะ นี่ค่ะ มองมุมไหนก็หล่อนะคะสำหรับสีนี้ค่ะ ฝาเดอร์บี้ 114 CUBIC ค่ะ รถปี 21 และเกียร์ T21 นะคะ คันเกียร์นะคะ ก้านเกียร์เป็นของ HD ทั้งหมดเลยนะคะ สายหัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle ค่ะ แล้วก็ฝาถังน้ำมัน Pop Up สีดำแบบนี้เป็นของ HD นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไฟเลี้ยวหลัง LED นะคะ น้องจิ๋วแต่ราคาไม่จิ๋วนะคะ แล้วก็ท้ายสั้นค่ะ เท่ๆเลยนะคะ หล่อมากค่ะสีนี้ค่ะลูกค้านี่ค่ะ แอดมินถ่ายเนี่ยค่อนข้างคลึ้มนะคะ เพราะว่าฝนจะตกค่ะ แต่ถ้าโดนแดดบอกได้เลยสีนี้สวยมากนะคะเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวของน้อง Snake Venom คันนี้นะคะ ตารางค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ค่ะลูกค้า ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ